โย่แล้วทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผม Filllykung กันอีกแล้ว วันนี้เนี่ยผมก็ไปเจอ mod หนึ่งนะครับที่จะเพิ่มความมันในการทำลายล้างโลกนั่นเองนะครับผม ซึ่งสำหรับตัวของ mod นี้เนี่ยก็จะเพิ่มตัวของระเบิดและบล็อกที่จะเอาไว้เพื่อทำลายสิ่งของโดยเฉพาะเลยนะครับ แล้วก็แน่นอนผมก็จะมีแนะนำ mod ที่เอาไว้เล่นกับตัวของ mod นี้เพื่อเพิ่มอรรถรสขึ้นด้วยนั่นเอง แต่ก่อนที่เราจะเข้าเนื้อหานะครับก็ช่องนี้ก็พยายามอัพคลิปทุกวันเสาร์ตอนเก้าโมงเช้านะครับผม และถ้าอาทิตย์ไหนที่ผมไม่สะดวกอัพคลิปนะครับผมก็จะบอกผ่าน Facebook ส่วนตัวของผมกันก่อนเลยนั่นเองนะครับผม ถ้าใครอยากติดตามข่าวสารก็ลองไปกดติดตาม Facebook ของผมกันได้นะครับ เอาล่ะ เราไปเข้าเนื้อหาคลิปนี้กันเลยดีกว่า เอาละครับสำหรับตัวของคลิปนี้นะครับผมขอเริ่มจากการอธิบายชนิดของระเบิดกันก่อนนะครับผม ซึ่งสำหรับตัวของระเบิดในคลิปนี้เนี่ยจะมีทั้งหมด สอง แบบหลักๆด้วยกันนะครับ ก็จะมีแบบตัวของ Timer และแบบ Trigger นั่นเอง ซึ่งเรามาเริ่มกับแบบ Timer กันก่อนเลยดีกว่านะครับ ซึ่งระเบิดแบบ Timer เนี่ยก็จะมีทั้งหมดแบบ สาม เกรดด้วยกันนะครับ ก็จะมีแบบแรกเลยที่เป็น Timer Bomb แบบปกติเลย ซึ่ง Timer Bomb เนี่ยเป็นแบบมาตรฐานของระเบิด Timer ทั้งหมดเลยนะครับ เมื่อคุณปาไปแล้วเนี่ยคุณจะต้องรอทั้งหมด สอง วินาทีแล้วมันก็จะระเบิดนั่นเองนะครับ แล้วทีนี้เนี่ยถ้าคุณปาลงน้ำนะครับมันก็จะดับทันทีแล้วก็ไม่ระเบิดด้วยนะครับ แล้วก็เกรดต่อไปนะครับก็คือเกรดแบบโกนั่นเองนะครับผม ซึ่งสำหรับตัวของเกรดนี้เนี่ยก็จะทำให้ตัวของระเบิดเนี่ยมี buff Fortune สามนั่นเองนะครับผม ซึ่งเวลามาระเบิดโดนบล็อกแร่เนี่ยมันก็จะมีโอกาสที่จะ drop แร่มากขึ้นนั่นเองนะครับ แล้วก็เกรดระดับสุดท้ายนะครับก็คือเกรดระดับ diamond นั่นเองนะฮะ ซึ่งเกรดอันนี้เนี่ยจะสามารถทำลายบล็อกที่มันกันระเบิดได้อย่างเช่น obsidian นะครับผม แต่ว่ามันไม่ได้โหดถึงขั้นระดับทำลายตัวของ bedrock barrier หรือตัวของ end portal frame ได้นะครับ เอาละครับคราวนี้เรามาดูระเบิดแบบ trigger กันบ้างดีกว่านะครับ ซึ่งระเบิดแบบ trigger เนี่ยเมื่อเราปาระเบิดไปแล้วมันไปกระแทกอะไรสักอย่างครับ มันก็จะระเบิดทันทีเลย ซึ่งระเบิด trigger เนี่ยก็จะมี สาม ระดับเหมือนกันนะครับ เหมือนแบบตัวของ timer เลย ซึ่งเกรดแรกเนี่ยก็คือเกรด iron นะฮะ ตัวของเกรด iron เนี่ยมันก็จะเป็นแบบระเบิดธรรมดาเลยครับ เมื่อปาลงพื้นมันก็จะระเบิดปั๊บทันทีเลย ซึ่งถ้าท่านผู้ชมปาลงไปในน้ำนะครับ ไอตัวของระเบิดเนี่ยมันจะไประเบิดใต้น้ำแทน แต่ทีนี้เนี่ยมันจะไม่ทำลายบล็อกอะไรที่อยู่ใต้น้ำเลยนะครับ แล้วก็เกรดต่อไปนะครับก็คือตัวของเกรด gold เนี่ยก็จะเหมือนตัวของระเบิดแบบ timer เลย ก็จะได้ buff ตัวของ Fortune สามมานั่นเองนะครับผม และอันสุดท้ายนะครับก็คือเกรด diamond นะครับผมก็เหมือนเดิมเลยนะครับ ก็จะทำให้ตัวของระเบิดเนี่ยสามารถทำลายบล็อกที่กันระเบิดได้นั่นเองนะครับผมเอาละครับคราวนี้เรามาดูระเบิดแบบพิเศษกันบ้างดีกว่านะครับผม ซึ่งก็ต้องเริ่มจากอันนี้เลยครับกับตัวของ Dirt Bomb นะครับ เวลาระเบิดอันนี้มาระเบิดนะครับมันก็จะสร้างก้อน dirt ออกมาตอนที่มันระเบิดนั่นเองนะครับผม ซึ่งระเบิดอันนี้เนี่ยก็เหมาะกับการที่จะเอาไปสร้างสะพาน หรือไม่ก็เอาไปทำให้บ้านเพื่อนมันเละตุ้มเป๊ะก็ได้นะครับ แล้วก็ถ้าเราปาระเบิดอันนี้เนี่ยลงไปในน้ำนะครับ มันก็จะไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยนะครับ แล้วก็อันต่อไปนะครับสำหรับตัวของ Pearl Bombs นะครับผม ซึ่งระเบิดตัวนี้เนี่ยเมื่อระเบิดแล้วมันจะไม่สร้างแรงระเบิดขึ้นมานะครับ แต่ยังไงเนี่ยมันก็ยังทำลายบล็อกที่โดนระเบิดอยู่ดีนะครับผม และถ้าเรายืนในรัศมีที่มันระเบิดเนี่ยเราก็จะโดน warp ไปที่ใกล้ๆแทนนะครับ แล้วก็พอพูดถึงเรื่อง warp warp เนี่ย อันนี้คือพวกม็อบที่อยู่ในรอบข้างบริเวณนั้นเนี่ยก็จะโดน warp ไปที่อื่นเหมือนกันเลยนั่นเองนะครับ แต่ทีนี้ถ้าหากเราปาระเบิดอันนี้เนี่ยลงไปในน้ำหรือโดนตรงผืนน้ำนะครับ มันก็จะไม่ทำลายบล็อกหรือว่าทำให้ตัวของบล็อกน้ำเนี่ยมันหายไปเลยนะฮะ แล้วก็อีกระเบิดหนึ่งนะครับก็คือตัวของ Confetti Bombs นะครับซึ่งระเบิดอันนี้นะครับมันจะระเบิดแล้วไม่ทำลายบล็อกอะไรเลย แล้วก็แถมยังไม่สร้าง damage อะไรให้ด้วยนะครับแต่เวลามันระเบิดเนี่ยมันก็จะมีกระดาษสีโผล่ออกมาแทนนะครับผมซึ่งระเบิดอันนี้นะครับก็เหมาะกับการใช้ตอนที่แบบจัดเทศกาลหรืออีเวนต์อะไรก็ตามนะครับผมอ๋อแล้วก็เวลาเราปาลงไปในน้ำนะครับมันจะไม่มีกระดาษสีโผล่ออกมาด้วยนั่นเองนะครับผมแล้วก็ตั้งแต่ที่ผ่านมานะครับเรายังไม่เจอเลยนะครับว่าเอ้ยระเบิดอันไหนเนี่ยที่มันสามารถใช้ได้ใต้น้ำบ้างนะครับซึ่งระเบิดที่ผมจะพูดถึงเนี่ยสามารถใช้ได้ใต้น้ำแล้วนั่นเองนะครับผมผมก็ขอนำเสนอตัวของระเบิด Naval Mines เลยนะครับซึ่งระเบิดอันนี้เนี่ยมีแค่แบบ Trigger เท่านั้นนะครับแล้วเวลาเราปาไปเนี่ยมันจะสามารถระเบิดบล็อกใต้น้ำได้นั่นเองนะครับผมถ้าอยากให้มันระเบิดแบบใต้น้ำแบบมีประสิทธิภาพนะครับให้เราปาตัวของระเบิดนี้เนี่ยตอนที่เราอยู่ใต้น้ำนะครับแล้วทีนี้เนี่ยพอมันไปกระทบกับบล็อกเนี่ยมันก็จะระเบิดนั่นเองนะครับผมแล้วก็สิ่งต่อไปนะครับไม่ใช่ระเบิดนะครับรอบนี้แต่เป็นของเล่นที่เอาไว้ใช้กับระเบิดนะครับผมซึ่งชนิดของ bombard นะครับจะมีทั้งหมดสี่ประเภทนะครับผมอ่ะเดี๋ยวเรามาดูตัวของแต่ละชนิดกันเลยดีกว่าสำหรับตัวของชนิดแรกนะครับก็คือตัวของ bombard แบบปกติเลยนะครับก็จะสามารถยิงระเบิดออกไปได้นะครับแต่ทีนี้สำหรับตัวของ bombard ทุกอันเลยนะครับเวลายิงออกไปเนี่ยตัวของระเบิดจะไม่ทำลายพื้นนะครับผมแต่ทีนี้สิ่งที่ได้มานะครับก็คือมันจะสามารถยิงระเบิดได้ไกลขึ้นแล้วก็สามารถทำ damage ให้กับม็อบได้ด้วยนั่นเองนะครับผมแล้วก็ bombard อันที่สองนะครับก็คือตัวของ slime bombard นั่นเองเนี่ยครับผมเมื่อเรายิงแล้วเนี่ยจะทำให้ตัวของม็อบเนี่ยไม่ติด damage เลยนะครับแต่ว่าตัวของม็อบเนี่ยมันจะกระเด็นออกไปไกลแทนนั่นเองนะครับผมแล้วก็อันต่อไปนะครับก็คือตัวของ Amethyst Bombard นะครับผมซึ่งเวลาลูกระเบิดมันระเบิดนะครับมันก็จะมีเศษ Amethyst กระเด็นออกมานะครับแล้วก็ตัวของม็อบอะไรก็ตามที่โดนตัวของอันนี้เนี่ยก็จะเสียเลือดไปทั้งหมดสอง damage ด้วยกันนะครับผมแล้วก็ bombard อีกอันนึงนะครับก็คือตัวของ Frost Bombard นั่นเองนะครับผมเวลาตัวของระเบิดมันระเบิดเนี่ยมันก็จะมีเศษน้ำแข็งกระเด็นออกมาครับทำให้ตัวของม็อบเนี่ยมันติด damage ทั้งหมด ศูนย์จุดห้า damage ด้วยกันแต่เมื่อเวลาเราโดนตัวของเศษน้ำแข็งนะครับเราก็จะติดสถานะ freezing ด้วยนั่นเองนะครับผม คราวนี้นะครับสำหรับตัวของ mod นี้เนี่ยมันไม่ได้เพิ่มมาแค่ตัวของระเบิดเท่านั้นนะครับมันยังมีบล็อกที่เพิ่มเข้ามาใหม่ด้วยนะครับผมซึ่งเรามาดูกันเลยดีกว่านะครับว่าบล็อกเหล่านั้นมันมีอะไรบ้างนะครับซึ่งสำหรับบล็อกแรกที่ผมอยากจะแนะนำเลยนะครับก็คือตัวของ Gunpowder Block นะครับเมื่อตัวของบล็อกนี้เนี่ยมันโดนระเบิดไม่ก็โดนไฟนะครับมันจะทำให้ตัวของก้อนนี้น่ะมันระเบิดทันทีเลยนะครับและเวลามันระเบิดเนี่ยมันก็จะมีไฟที่แบบเกิดตรงรอบบริเวณของมันด้วยนั่นเองนะครับผมแต่ว่าทีนี้เนี่ยผมมีข้อแนะนำนิดนึงนะครับก็คืออยากให้แบบท่านผู้ชมเนี่ยอย่าไปจุดใกล้ๆตรงโซนป่านะครับผมไม่งั้นป่าเนี่ยอาจจะถูกไหม้ได้แล้วก็ทำให้เกมของคุณเนี่ย lag ได้มากขึ้นนั่นเองนะครับผมแล้วก็บล็อกต่อไปนะครับก็คือตัวของบล็อก Strip Miner นะครับผม ซึ่งเวลาเราจุดไฟให้กับตัวของบล็อกนี้แล้วนะครับ ตัวของบล็อกนี้เนี่ยมันก็จะทำการขุดเหมืองให้เราอัตโนมัติเลยนั่นเองนะครับ โดยหลุมที่มันขุดลงไปเนี่ยมันจะมีขนาดทั้งหมดสามคูณสามด้วยกันนั่นเองนะครับผม แล้วก็บล็อกต่อไปเลยนะครับก็คือตัวของบล็อก Coal Digger นะครับผม ซึ่งตัวของบล็อกนี้เนี่ยมันทำหน้าที่เหมือนตัวของ Strip Miner เป๊ะๆเลยนะครับ แต่ทีนี้เนี่ยมันจะเปลี่ยนบล็อกที่โดนระเบิดใกล้ๆนะครับให้กลายเป็นตัวของบล็อก Dry Ice แทนนะครับ แล้วก็ถ้าหากมันระเบิดโดนลาวานะครับ ตัวลาวาจะกลายเป็น Basalt แทนนะครับผม ตัวของบล็อกนี้เนี่ยผมมองว่ามันเหมาะกับการที่จะเอาไปขุดเหมืองใน Nether มากๆเลยนะครับ โดยเฉพาะใครที่อยากจะขุดลงไปแบบใต้ลาวานั่นเองนะครับผม แล้วก็ขอต่ออีกนิดนึงนะครับผมสำหรับตัวของบล็อก Dry Ice ที่ผมพูดถึงเมื่อกี้นะครับ คือมันเป็นน้ำแข็งที่ไม่มีวันละลายเลย แล้วถ้าขุดเนี่ยมันก็จะปล่อยน้ำออกมาแทนนะครับ แล้วก็สำหรับใครที่อยากจะเก็บตัวของ Dry Ice ไปใช้ในกรณีอื่นนะครับ เราสามารถใช้ตัวของ Enchant Silk Touch ในการขุดตัวของ Dry Ice ออกมาได้นั่นเองนะครับผม คราวนี้นะครับก็จะเป็นในส่วนของ mod อื่นที่ผมแนะนำว่าอยากให้ลองเล่นกับตัวของ mod นี้นะครับผม แล้วก็ mod อื่นที่ผมพูดถึงเนี่ยก็พลาดไปไม่ได้เลยนะครับสำหรับตัวของ mod Physics Mod นั่นเองนะครับผม ซึ่งสำหรับตัวของ Physics Mod นะครับก็จะเพิ่มตัวของอรรถรสเวลาคุณได้เห็นตัวของเอฟเฟกต์ระเบิดนั่นเองนะครับผม ซึ่งสำหรับตัวของ mod นี้ถ้าหากใครอยากดูรีวิวแบบเต็มๆนะครับสามารถกดที่คลิปนี้ได้เลยนั่นเองนะครับผมการ์ดปรากฏอยู่ที่ตรงด้านขวาบนนะครับ แล้วก็อีก mod หนึ่งนะครับที่ผมแนะนำก็คือตัวของ mod Effective นั่นเองนะครับผมสำหรับตัวของ mod นี้ผมแนะนำเอาไปเล่นกับปืน Slime Bomb โดยเฉพาะเลย ซึ่งเวลาเรายิงม็อบแล้วก็เด็นลงไปในน้ำนะครับมันก็จะมีเอฟเฟกต์แบบน้ำจ่อมออกมานะครับผมใครอยากดูรีวิว mod นี้แบบเต็มๆนะครับก็สามารถกดที่ลิงก์ตรงด้านขวาบนได้เลยนะครับผมแล้วก็จะว่าไปถ้าผู้ชมชอบตัวของระเบิดอันไหนเนี่ยลองแสดงความคิดเห็นให้ผมได้รู้กันหน่อยนั่นเองนะครับผม